สิบสอง นะคะ คุณลูกค้าชมรถตรวจสอบสภาพรถได้คันนี้มาชมกับ Fortuner ค่ะ Fortuner คันนี้เลยนะตัวรถติดสติกเกอร์มาด้วยนะ ติดสติกเกอร์สีดำมานะคะ หลังคาติดสติกเกอร์สีดำมา สิบสอง คันนี้มาชมเลย ค่ะ Fortuner คันนี้หลังคาติดสติกเกอร์สีดำมานะ Fortuner ตัว V ปี สิบเก้า เครื่องสองพันสี่ออโต้คันนี้ตรวจสอบเนวิไม่ได้จะไม่รับผิดชอบเรื่องระบบเนวิทุกๆกรณีแผน เค เอ มีค่ะ ราคา หกแสนห้าหมื่น เปิดราคาได้เลยค่ะ หลังคาติดสติกเกอร์สีดำมาออนไลน์กับคุณค่ะเปิดราคามาแล้วหกแสนห้าหมื่นสองพันเป็นสต็อกบิลราคาเลยค่ะหกห้าสองค่ะหกแสนห้าหมื่นสองพันสิบเป็นของสี่ราคาตอนนี้ค่ะหกห้าสี่หกพันค่ะหกแสนห้าหมื่นหกพันสต็อกกับบิลราคาเลยค่ะหกห้าหกห้าแปดค่ะหกแปดหนึ่งศูนย์เป็นราคาสองพันเป็นราคาหกหกสองค่ะหกแสนห้าหมื่นสองพันสต็อกกับบิลราคาเลยค่ะอันนี้มาเฉลยค่ะหกหกหกค่ะหกแสนห้าหมื่นหกพันคันนี้มี เค เอ นะมี เค เอ ค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นบาทสองพันเป็นราคาหกเจ็ดสองเจ็ดสี่ราคาตอนนี้ค่ะหกเจ็ดหกค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดศูนย์เป็นราคาหกแปดสองแปดสี่ออนไลน์หกแปดหกเป็นราคาหกแปดหกราคาตอนนี้ซื้อต่อกันเลยค่ะหกแปดแปดออนไลน์แปดแปดเก้าศูนย์เก้าสองค่ะหกเก้าสองเก้าสี่ราคาตอนนี้ค่ะหกเก้าหกเก้าแปดเป็นราคาหกเก้าแปดซื้อต่อกันเลยค่ะเจ็ดแสนบาทสองพันเป็นราคาเจ็ดแสนสองพันสี่พันออนไลน์เจ็ดแสนสี่พันนับหนึ่งหกแปดราคาออนไลน์แปดพันออนไลน์หนึ่งหมื่นเป็นราคาเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาทเจ็ดหนึ่งสองค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันหกพันเจ็ดหนึ่งหกเป็นราคาเจ็ดหนึ่งแปดราคาออนไลน์เจ็ดหนึ่งแปดสองศูนย์ค่ะเจ็ดสองสองสองสี่ราคาตอนนี้เจ็ดสองเป็นราคาเจ็ดสองหกซื้อต่อก็ได้เจ็ดสองแปดราคาออนไลน์ค่ะเจ็ดสองแปดสามศูนย์สามสองสามสี่สามหกค่ะเจ็ดสามแปดราคาออนไลน์เจ็ดสามแปดเจ็ดศูนย์เป็นราคาเจ็ดสี่สองสี่พันเป็นราคาหกพันที่ออนไลน์เจ็ดสิบแปดเป็นราคาเจ็ดสี่แปดห้าศูนย์ราคาตอนนี้ค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเจ็ดห้าสองห้าสี่ห้าหกค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดห้าแปดเป็นราคาหกศูนย์หกสองที่ออนไลน์ค่ะเจ็ดหกสองราคาตอนนี้ค่ะเจ็ดแสนหมื่นสองพันสิบเป็นราคาเจ็ดหกสี่หกพันค่ะเจ็ดแสนหมื่นแปดพันเป็นราคาเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทซื้อต่อกันเลยค่ะเจ็ดเจ็ดสองราคาตอนนี้เจ็ดเจ็ดสี่ออนไลน์ค่ะหกพันราคาออนไลน์เจ็ดเจ็ดแปดเป็นราคาเจ็ดเจ็ดแปดแปดศูนย์แปดสองแปดสี่ค่ะเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันเป็นราคาเจ็ดแปดหกแปดแปดราคาสมัยไหมคะซื้อต่อกันเลยค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันนับสองเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเจ็ดแสนเก้าพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเก้าพันนับสองเจ็ดเก้าสองออนไลน์เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันบาทที่สามศูนย์สองสี่สามเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสิบออนไลน์เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันนับสองหกพันราคาออนไลน์เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันบาทที่สามศูนย์สองสี่สามเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันบาทนับ
นับหนึ่ง
สามไข่ค่ะ
ค่ะตกลงขายราคาที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์สองสี่สาม สามศูนย์สองสี่สาม ประมูลได้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ